สบายดีสบายดีทุกคนเด้อยินดีทุกคนเข้าสู่ Meeto AKHA Girl Channel เด้อมื้อนี้ meeto จะพาทุกคนไปตากแดดอีกแล้วมื้อนี้ มื้อที่3แล้วที่บ่ฝนมื้อนี้ก็แดดออกหน่อยแม่เนาะ
อืม
แดดออกแห้งๆแล้วตอนนี้นะ มื้อเช้านี่ meeto ไปเวียกมาเนาะก็เลยว่าตอนนี้จักโมงนี่ประมาณ9โมงปลายแล้วเนาะตอนนี้คือ9โมงปลายแล้วกำลังสิไปเสียหญ้าสวนหมักถั่วดินแล้วก็ตอนนี้คือแม่ป้าซึ่งเป็นแม่ของอาลีกับอาโหเนาะกับอาข่อยนะไปแล้วเดี๋ยวข่อยก็จะน้ำไป มื้อนี้ก็เอาน้ำเอาข้าวของกินไปเลยนี่ จะเป็นแบบนี้เนาะ แล้วอันอุปกรณ์ที่เอาไปมื้อนี้ก็คืออันนี้ นะ ไปเสียหญ้า คือตอนถางก็บ่ได้ไปถางซวยแล้วก็ตอนปลูกก็บ่ได้ไปปลูกซวยก็เลยว่าต้องได้ไปปลูกแล้วล่ะเพราะ ว่าอันคันถ้าบ่เฮ็ดหยังเลยเฮาก็บ่กล้ากินแม่นบ่ก็เลยว่าก็หั่นแหละ
งามาแดง
<laughs> แม่ด่าเด้เนาะแม่ว่าต้องไปแล้วแหละเขาสิบ่ให้เฮากินแล้วหั้นนะก็เลยว่าจำเป็น หั่นแหละเดี๋ยวสิน้ำไปแต่ว่าอาลีเขาก็อาจจะบ่มาเนาะมีแต่แม่ป้าหั่นแหละแล้วก็มีแต่อาแล้วก็ข่อยแล้วก็น่าจะประมาณ3คนเฮานี่แหละเนาะ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าแดดจะออกแฮงๆแล้วนี่นะ ถุงมือก็บ่มีเนาะ
ทุ่งเมืองก็เมียมีไหม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังดำก็ได้เพราะว่าเฮาเป็นลูกสาวไร่ชาวสวนอยู่แล้วเนาะดำก็ได้ไม่เป็นไรค่ะทุกคนไปค่ะ ไปไปไปมาเลย มื้อนี้ก็ไปตากแดดเพราะว่า ฝนบ่ตกประมาณ3มื้อแล้วเนาะแต่ก็ดีตกบางช่วงแล้วก็หยุดบางช่วงตกบางช่วงแบบนี้ดีคันบ่ซั้นนี่ คนที่จะเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดบ่ได้เนาะคันถ้าฝนตก แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะปลูกยางพาราแล้วๆในแม่เนาะ
อืม
ก็ดีใจนำ ไปเดี๋ยวค่อยสิไปก่อน จะเป็นหมู่บ้านตอนเวลา9โมง10โมงนะคะทุกคน โอ้ ยังใครเด้มีรถนี่ ปกตินี่เงียบเลย ว้าว บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮาอ้อมฮอบด้วยภูผา นี่ตอนนี้คือเราจะลงไปทางนี้ บ่มีไผอยู่บ้านเลยนี่เห็นบ่ นี่มีเงินไปตกอยู่เทิงนี่เนาะ บ่ได้เด้อบ่ได้เด้อนะนี่บ่ได้เด้อทุกคน <laughs> ไม่ต้องมาสวนแล้วแดดออกแบบนี้บ่ได้เด้อคันออกธรรมดาทั่วไปก็โอเคอันนี้แบบแดดแห้งๆแห้งเกินหั่นนะด็อกเตอร์มันบ่ไหวบ่ไหว นี่นะมีแต่ว่าไปนั่ง YouTube ล่าๆบ่จักเนาะ <laughs> สิฮอดแล้ว ออกจากเฮือนมาหน่อยนึงลงดอยมาหน่อยนึงก็ สิแม่นสวนเฮานะ ฮอดแล้วอันนี้จะเป็นตูบเนาะเดี๋ยวเอาของกินของเอยอย่างเอาเครื่องไปเมียนอยู่นี่ก็ โอเคตอนนี้คือ Meeto ก็เอาธงเอาเอยอย่างเมียนเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวโตจะพาทุกคนไปเสียหญ้าดีกว่าเห็นแม่ป้าเขาเสียหญ้าอยู่พุ่นงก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 แล้วนะเห็นกรุ๊ป <laughs> ไป อยู่บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละทุกคนที่ให้หวังสูงหลายก็เป็นไปแทบเป็นไปบ่ได้ ทางใดดีไปทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปนะ อันนี้จะเป็นสวนมันต้นคือมันต้นงามแล้วแต่ว่าหญ้าก็งามคือกันแล้วตอนนี้นะ หญ้าก็หลายหลาย จะให้เบิ่งนี่ จะให้เบิ่ง นี่ จะได้มาเสียหญ้าสวยแม่ป้าอีกแล้วตี้นี่ แทบจะ เป็นสวนหญ้าวะ <laughs> แทบจะเป็นสวนหญ้าแล้วนะคะแทบจะไม่ใช่สวนมันต้นแล้วนะ หลายๆคนบอกว่า Meeto คือมักถ่ายชีวิตเรียบง่ายให้ทุกคนได้เบิ่งแท้เพราะว่านี่เป็นวิถีชีวิตของตัวเองแล้วนะ หลายๆคนก็จะบอกว่าถ่ายทอดวิถีชีวิตได้โคตรแบบเรียบง่ายเลย ก็ประมาณนี้นะทุกคนแบบ บ่ได้ปรุงแต่งอย่างหลายก็แบบนี้แหละทุกมื้อนะ ชีวิตตัวเองเนาะ อะโฮ ว้าโฮ งาอือว่ามาเด มาตำหลังเอาช่องอะแย่ จะเมียวละโฮ แล้วจะเมียวก็จ่เลย อ๋อ พุ่นอาอยู่พุ่น เห็นไหมคะ พุ่นอา นี่มันต้นนี่งามงามทุกคน แต่ว่าบางต้นก็บ่งามก็มีแต่ส่วนหลายก็จะงามแต่ว่าหญ้าก็จะงามแฮงเดี๋ยวจะได้มาเสียหญ้าช่วยแม่ป้าอีกนี่นะเบิ่งนะนี่อันนี้งามแฮง ว่าสวยนะสวยมากเลย สวยจริง อะไรจริง สวนติดๆหมู่บ้านเลย ทั้งพุ่นจะเป็นข้าวโพด พุ่นนี่ก็แม่ป้าปลูกเนาะอันนี้เป็นดินของอีแม่หมดเนี่ย แล้วนี่คือ มักถั่วดินเดี๋ยวมาตัวก็จะไปเสียหญ้าสวย นะมาเลย ข้าวโพดสาลีสวยมากทุกคน แต่ก็มีไม่ใช่หญ้านะ เป็นผักกาดนะ เดี๋ยวแม่ฉันไม่ได้มาปลูกเลย คุณป้าฉันปลูกนะคะ ปีนี้ ข้าวโพดสวย สวยจริง เป็นมักถั่วดินเนาะ แต่ว่าหญ้าก็หลายเติบคือกัน หญ้าก็หลาย นี่มันจะมีดอกแบบนี้แหละนะ เห็นบ่ นี่ อันนั้นจะเป็นตะกร้าของเขาเจ้าเนาะ นาเขาเจ้าได้นี่ นี่เป็นตะกร้า ข้างหลังก็จะเป็นตะกร้า อันเขียวๆ นะ มาเลย ฉันก็ บ่แม่นสิลกโตอันต้นมะถั่วดินไปได้นี่ มันเห็นแบบนี้ โอ้ เอามือเลยก็ได้นี่ วันนี้แดด แดดแรง ก็สวยอยู่นะนี่ นี่ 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 มีดอกแล้วด้วย นี่ โอ้ เฮาเสียหญ้ามาครึ่งนึงแล้ว บ่ฮอดครึ่งบ่ แต่ก็แบบหลายแล้วเนาะ วันนี้คือแดดก็ไม่ออกเท่าไหร่ แล้วก็ฝนก็ไม่มี แล้วก็วันนี้ก็เหมาะสมกับพวกเรามากๆ เลย หญ้าหลายหลายทุกคน หญ้าตึบ หญ้างาม มักถั่วดินก็งาม หญ้าก็งามสินะ นี่ นี่ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิเสียได้หมดบ่เนาะ หลายยังหลายแฮง ทั้งพุ้นเด้ นี่ พัดวอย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  ไม่มีแดด ไม่มีฝน ดีจริงๆ แต่ฉันก็เจ็บเอวหมดแล้ว และฉันก็ทำงานมือดำมือแหล่ ดูเล็บสี ลมแฮง
Tho gha, tho gha meh. A jawˇ deꞈ caꞈ deꞈ caꞈ e.
มือ ทุกคนดูมือค่ะ ล้างแล้วนะ แต่มันไม่สะอาดอะเลย ต้องได้กินข้าวแล้วนะคะ เนี่ยมือเนี้ย เนี่ยอาหารมื้อนี้ก็ จะนี่ทุกคน เรียบง่ายบ้านๆอย่างนี้นะคะ นี่
哎，我这下嘛，卡个那。
ข้าวแบบนี้เลย หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ อีฉันก็นอนพักผ่อนแป๊บหนึ่งแต่คุณอากับคุณป้าของฉันอะ บ่พักผ่อนเขาก็ ไปก่อนเนาะย่านเสียหญ้าบ่หมดว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ข้อยก็มาน้ำหลัง โพนเขาเจ้าอยู่พุ่นเนาะ พุ่นเนาะเขาเจ้าอยู่เนาะ บ่เห็นบ่บ่เห็นเนาะ ร้อนมากยินเสียงนกบ่ แล้วตอนนี้มีเขาเจ้ามาแปลงห้องน้ำเด้เนาะมีหลายคนเลยไผที่เฮ็ดนาอยู่นี่เนาะเขาเจ้าก็พากันมาออกแรงงานแปลงห้อง เพื่อสิเอาน้ำเข้านาแล้วก็เพื่อจะเฮ็ดนาเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ทางหลังพุ่น อันนี้เขาเจ้าแปลงห้อง เอาน้ำใส่นาพูนนาทงนานี่เนาะ คนละเฮือนคนละเฮือนออกมาช่วยกัน หลายคนเติบทั้งพูนเด้ ตะเวนใกล้จะตกดินแล้วแม่ป้ากลับแล้วเด้อ คนอื่นก็ทยอยกลับมาหมดแล้ว มีแต่ฉันแล้วก็ที่คุณอากำลังเก็บผักกาด เพราะว่าหว่านผักกาดใส่ในโตพร้อมเลยเนาะ ข้าวโพดคืองามแฮงทุกคน พวกเฮาก็เสียหญ้า แม่ป้านี่กลับแล้ว เห็นบ่พวกเฮาเสียหญ้า หญ้าตึบแฮงแถวนี้นะ เกือบบ่เห็นหยังเลย นี่ สวนกว้างอยู่เด้อ สวนมักถั่วดิน เดี๋ยวจะมาลกมักถั่วดินให้เบิ่งเนาะ ในฮอบหน้า แต่ว่ายังจะได้เสียหญ้าอีกเทื่อหนึ่งบ่ ที่พวกหมูเทียเจ้าโห และเดินแนวหรอ คนน้ำน้ำหมูจูนี่หรอ นี่ คุณอา ฉันก็เก็บผักกาดนะคะ เพราะว่าจะกลับบ้านแล้วนี่ ผักกาดหว่านใส่นำกัน ผักกาดก็งาม หญ้าก็งามหั้นนะทุกคน นี่ ติดๆ บ้าน แต่ว่าเสียงนกโคตรหลายเลย นี่ เกือบไม่เห็นผักกาด แต่ว่าผักกาดก็สวยนะเธอ นี่ไง นี่ไงเธอ นี่ไงเธอ ไอ้หัว นี่ สิได้กลับแล้ว ตะเวนตกดินแล้วคุณ ป้า บ้าว่าแถว นี่คุณอานะคะ อันนี้นี่ยังหลายอยู่ที่แบบยังเสียบ่แล้วเนาะ มีทั้งผักกาดแล้วก็หญ้าปนกัน แล้วก็มักถั่วดินปนกัน งามแฮง นี่ฝั่งนั่นคือแล้วแล้ว โอ้โห นี่ ฝั่งนี้เสียหญ้าเป็นที่เรียบร้อย อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่เต็ม งามเต็มเลยนี่ พวกเฮาเสียหญ้ามื้อนี้ก็พื้นที่ไปหลายเติบ ก็เมื่อยเติบเนาะ เจ็บแอวบ่ให้ว่าเลย แล้วก็สู้โห ยุบอยู่โหซื่อ อันนี้สบายดี เอ้า สบายดี
สบายดี
มื้อนี้
มื้อนี้
มาเสียหญ้า
มาเสียหญ้า
<laughs> สวน
สวน
มักถั่วดิน
มักถั่วดิน
ให้เป่าแล้วนะโห ให้เป่าเลย อีจุบะมาโหเนาะ
แล้วน้อยผู้สิ
นี่แหละทุกคน บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ หน้าดำ หน้ากำ น้ำหน้าแหละ มาเอาขวดน้ำ เมื่อยเติบมื้อนี้นะ ตากแดดมืดมื้อเลย แต่โชคดีของมื้อนี้ก็คือบ่ได้มีแดดหลายขนาดนั้น แบบคล้ายๆ คือว่าฟ้าบดเนาะ ฟ้าบดแต่มันบ่มีฝนหั้นนะทุกคน เขาจะมาอันเตะบานบ่ไกลหลาย อยู่เดินหัน คุณอาก็ ของเยอะมาอยู่มาหยาจักอีหยังต่ออีหยัง
ไม่รู้
<laughs> พักหลายเด้ แองก็บัมาถู ไป ผลเขาเจ้าละมันมาออกกำลังกายอยู่โรงเรียนเนาะ เตะกระต่อ ตอนนี้นะคะ อาก็แบ่งผักให้ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว เอาโห ฉันสนิทกับคุณอานะคะ คุณอาฉันน่ารักค่ะทุกคน ไป ไปเอล
ไป
ขึ้นไปเฮือนเอล
วัน
ขึ้นไปเฮือน
คือปังตึง
<laughs>
มา
อา
มาแล้วคือปังเฮ้ย
<laughs> กลับมาถึงบ้านแล้วเด้อทุกคนขึ้นดอยมาโคตรเมื่อยเลย ว่าบ้านมันจะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มาตกก็ลงไปบอนนี่แล้วก็เฮ็ดเวียก <laughs> แล้วคืนมาหันโคตรเมื่อยเลย มือก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลย ก็บ่เป็นอย่างเนาะ หน้าดำหน้าแหล่หน้ากำ เมื่อยแฮง เมื่อยสุดๆเลยมื้อนี้นะ แต่ว่าโชคดีของมื้อนี้คือบ่มีแดดเนาะ มักถั่วดินก็ ต้นงามแฮง อันนี้จะเป็นมะไฟปลาเนาะ <coughs> ซึ่งเมื่อวานเนี่ยมาตัวไปตลาดแล้วก็เห็นน้องเขานั่งขายอยู่ริมทางมาตัวก็เลยซื้อ 5,000 กีบซื้อซึ่งจะเป็น มัดใหญ่เลย เคยมีครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะมาตัวไปอันเชียงรากเนาะไปพม่ามาตัวซื้ออันมะไฟนี่ แล้วก็ แกะแล้วก็ทิ่มนะเปลือกมันนะ ที่จริงบ่ต้องซีเรียสกับเปลือกอันของผลไม้ชนิดที่แบบละลายง่ายเนาะแต่หลายๆคนจะคอมเมนต์คลิปนั่นดราม่าแฮงบอกว่าเออเนี่ย คนก็หน้าตาก็ดีนะ แต่ไม่มีมารยาทเลยอะไรเงี้ยเออที่จริงอยากบอกว่า หลังกล้องนะมันต้องเก็บได้หันแต่ว่าถ้าไม่ต้องไหนไม่รู้เก็บนะเปลือกของแค่เปลือกมะไฟ อีก 2-3 มื้อ 4 มื้อ มันละลายหมด บ่เป็นหยัง บ่แม่นพลาสติกเนาะ อยากบอกนะเนี่ยกับคนอันเคยคอมเมนต์ อันนี้แค่เปลือกของมันนะจะเป็นน้ำซื่อๆ มื้ออื่นคันถ้าฝนตกหรือว่าแดดฮ้อนซี้นะ มันจะละลาย มันจะแบบเปื่อยไปตามนี่เลย แค่นั้น มันบ่แม่นพลาสติก มันบ่เป็นพิษ บ่เป็นภัยอิหยังใดเนาะ แล้วอยู่เจียงลาด meeto ถิ่มมื้อนั้นน่ะนะ meeto แค่ถ่ายคลิปแล้วก็เผลอแล้วก็ถิ่ม อันนั้นขอโทษเด้อ <laughs> เพราะว่าเฮาแบบกำลังมันอยู่เนาะ กำลังเว้า กำลังหั่นนะ ก็เลยว่าเผลอถิ่ม แต่ว่าหลังกล้องนะ meeto เก็บอีหลี แท้ๆ แต่ว่าจะขอลาแล้วเด้อ ไผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ กดแชร์ อาบน้ำสระผมหากินของอร่อยๆ ดีกว่า เหนื่อยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย